สวัสดีครับช่องเสี่ยเอกพารวยครับผมนี่เมืองบรรยากาศนะครับเนาะ
ในจังหวัดอุดรธานี ให้ความช่วยเหลือในทุกๆด้านของสังคม
ครับผม เมืองบรรยากาศนำกันนะครับเนาะ
ทุกมิตินั้น
พี่น้อง FC ครับผม
องค์การบริหารส่วนจังหวัด
มีสอยดาวครับพี่น้อง FC ครับผม
ได้ตั้งงบประมาณให้การสนับสนุน
มีสอยดาวด้วย
โดยเฉพาะพี่น้องคนพิการ ไม่ว่าจะเป็นการจัดงานขึ้นของทุกปีแบบนี้
ครับเมืองบรรยากาศนะครับเนาะ ครับ ครับคนหลายเลยครับคนหลาย
หรือร่วมการแข่งขัน
ครับเมืองบรรยากาศนำกันครับ
กีฬาคนพิการระดับประเทศ
ครับผม
องค์การบริหารส่วนจังหวัดก็มีหน้าที่สนับสนุน ดูแลพี่น้องคนพิการทั้งหมด วันนี้ จะเห็นว่ามีหลายภาคส่วน
ครับ
ซึ่ง
คนหลายครับผมเบิ่งบรรยากาศนำกันครับผม
ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัด ต้องขอขอบคุณแทนท่าน
ห้ามปวดแขนเด้อ
นายกสมาคม โดยเฉพาะท่านรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลอุดรธานี
<laughs> ครับแต่เบิ่งบรรยากาศนำกันไปเรื่อยๆครับพี่น้อง
ที่ท่านได้ทำคลินิกพิเศษ
FC ครับผมเสี่ยเอกที่ไทยพี่น้อง
นะครับ
FC
สำหรับ
ได้ชมได้ฟังนำกันไปเรื่อยๆครับผม
พี่น้องคนพิการในจังหวัดอุดรธานี โดยท่านได้
คนก็สิหลายจักหน่อยอากาศก็สิร้อนจักหน่อยครับผม
ให้ความสนใจในเรื่องของสุขภาพของพี่น้องเป็นหลัก ต้องกราบขอบพระคุณท่าน ด้วยความเคารพ
ครับ
อีกหน่วยงานหนึ่งนั้นก็จะเป็น หอการค้า หอการค้าจะเป็นตัวส่วน ในเรื่องของการขับเคลื่อน ในเรื่องอาชีพของพี่น้องคนพิการ ส่งเสริมให้มีอาชีพ ส่งเสริมให้มีรายได้ โดยทางหอการค้าก็ได้ติดต่อกับผู้ประกอบการหลายอย่าง วันนี้ก็จะเห็นว่าทุกภาคส่วนที่มา แม้แต่ธนาคารออมสิน ท่านก็ให้ความอนุเคราะห์ในเรื่องของน้ำดื่มมาโดยตลอดนะครับ หลายภาคส่วนที่ผมไม่ได้เอ่ยนามนั้นต้องกราบขอโทษทุกท่านด้วย งานในวันนี้เป็นโครงการสังคมสร้างสรรค์แบ่งปันให้คนพิการ ไม่เฉพาะในจังหวัดอุดรธานีนะครับ แต่ว่ามีหลายจังหวัดที่มา
แม่ หันหน้า
วันนี้พี่น้องประชาชน
หนึ่งสองสาม
2,250 คนที่อยู่ที่นี่
แชะโอเค
นี่คือ
หม้อหุงข้าวออกแล้วเด้อพี่น้องหม้อหุงข้าวออกแล
คนพิการที่พวกเราต้องดูแล
ครับมองเขาออกแล้วบาดนี้
้ว โชคดี
เขามีโอกาสในสังคมน้อยแต่ว่า
ด้านซ้ายมือเลยครับคุณแม่ต่อคิวเด้อแม่เด้อ
พวกเราที่อยู่ที่นี่เท่านั้นที่จะเป็นกำลังแรงใจให้กับ
นะครับ
ครับเมืองบรรยากาศนำกันไปเรื่อยๆครับผม
บุคคลเหล่านี้ ในวันนี้ขอขอบคุณทาง
มื้อนี้มื้อสันวันดีนะครับเนาะหลังหวยออกนะครับเนาะเฮาก็มาเฮ็ดบุญนะต่อนะครับเนาะ
ท่านนายกสมาคม รวมใจคนพิการจังหวัดอุดรธานี
เอาโรงทานมาร่วมกับเพิ่นนะครับเนาะพี่น้อง FC ครับผม
ที่ได้เรียนเชิญองค์การบริหารส่วนจังหวัด มาเป็นประธาน บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ในนามนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนายวิเชียรขาวขำ ผมพร้อมคณะ ขอเปิดงาน
ของจังหวัดอุดรธานีครับ
สังคมสร้างสรรค์แบ่งปันให้คนพิการจังหวัดอุดรธานี
ครับโครงการใหญ่นะครับเนาะ
ประจำปีงบประมาณ 2566 ณ บัดนี้ครับกราบขอบพระคุณครับ
ครับก็ผ่านไปนะครับสำหรับการกล่าวเปิดงานของท่านประธานในพิธีนะครับ
ครับผม
ท่านสมัครบุญปกนะครับ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีนะครับ ลำดับต่อไปนะครับจะเป็นการมอบนะครับในส่วนของป้ายสนับสนุนนะครับจากทาง
ครับเบิ่งบรรยากาศนำกันครับผมคนก็หลายจักหน่อยพี่น้อง FC ครับผม
องค์การบริหารส่วนอุดรธานีนะครับโดยท่านนายก วิเชียรขาวขำรวมไปถึงนะครับคณะผู้บริหารนะครับ และในส่วนของสมาชิกสภาเทศบาลนะครับที่ได้ผ่านนะครับข้อบัญญัติในการที่จะสนับสนุนนะครับในส่วนของงบสนับสนุนการกิจกรรมของสมาคมรวมใจคนพิการจังหวัดอุดรธานีนะครับ
คนหลายพี่น้อง คนก็หลายพันคนนะครับเนาะ เก็บหาหม่องจอดบ่ได้พี่น้อง <laughs> เป็นไงครับมื้อวานโชคหมานบ่ครับพี่น้อง FC ครับผม
นะครับขออนุญาตเรียนเชิญนะครับในส่วนของ นะครับสมาคมนะครับรวมใจคนพิการจังหวัดอุดรธานีนะครับ บนเวทีนะครับเพื่อรับมอบนะครับป้ายนะครับสนับสนุนโครงการอย่างเป็นทางการนะครับ
เวทีอยู่นี่นะ ครับได้ครับได้ครับผม
อาจจะขออนุญาตนะครับเรียนเชิญท่านประธานนะครับ
เอาต่อคิวครับต่อคิวครับ
และคณะนะครับ ลงไปมอบที่ด้านล่างเลยนะครับ จะได้เก็บภาพในเฟรมด้วยนะครับ ขออนุญาตเรียนเชิญท่านนะครับ
ยิ้มยิ้มใส่กล้องสวยๆเด้อ
<laughs> ยิ้มใส่กล้องแน่ ออกทั่วประเทศเด้
ป้าตัวมาสวยเดี๋ยวมันจะพูดสวยๆเนาะ
นะครับ
<laughs>
ซึ่งท่านประธานนะครับ พร้อมคณะนะครับ จะลงไปมอบป้ายนะครับสนับสนุนนะครับให้กับสมาคมรวมใจคนพิการอุดรธานีนะครับเรียนเชิญนะครับ
เออซื้อบัตร ของเงินซื้อบัตรแน่ท่าน
ท่านกรรมการสมาคมนะครับพี่น้องสมาชิกสมาคมนะครับร่วม
<laughs> ครับผมมาสอยดาวแม่ครู่สิได้อันไหนนะครับเนาะรอชมรอฟังมานำกัน
ถ่ายภาพที่ระลึกนะครับ
ร่วมสอยดาวนำกันครับ
ห้านะครับ แม่ครูหอมหวนสาลีโพนะครับ
เนี่ยประกาศแล้ว
ท่านที่6นะครับ นางสาวประภากุลทิพย์นะครับ ท่านที่7นะครับ คุณอลิสาเอ็ดเวิร์ดนะครับ และท่านที่8นะครับคุณหนูเพียรกงซุยนะครับ
เพิ่นเอิ้นขึ้นไปบ่
ทั้ง8ท่านนะครับ ขอความกรุณาท่านนะครับ เตรียมนะครับรับมอบกิตติบัตรนะครับ
เตรียมเนี่ย เนี่ยรับมอบเกียรติบัตร เพิ่นเอิ้นชื่อวิชื่ออีแม่ชื่อพอทิศสาธิตเมื่อกี้
เอาไปเอื้อนละ
เพิ่นเอิ้นแล้วเด้
ขออนุญาตนะครับ รบกวนนะครับ เจ้าหน้าที่นะครับ เตรียมกิตติบัตรนะครับรายชื่อบุคคลก่อนนะครับจำนวน7 ท่านนะครับ
เนี่ย รายชื่อที่เพิ่นเอิ้นเมื่อกี้ เพิ่นเอิ้นได้ชื่อแล้วเอิ้นภาษาทิตแล้วโทรหาแล้วเนี่ย ไปทางใดเพิ่นประกาศเมื่อกี้ อยู่หลังเวทีบ่
ในส่วนของรายชื่อองค์กรนะครับรับกิตติบัตรนะครับ
สวัสดีครับ
ประกอบไปด้วยนะครับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุดรธานีนะครับพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอุดรธานีนะครับธนาคารกรุงไทยนะครับสำนักงานเขตอุดรธานีนะครับสำนักงานจัดหางานจังหวัดอุดรธานีนะครับสำนักงานทรัพยากรน้ำบาดาลเขต10อุดรธานีมูลนิธิพันธกิจเพื่อการพัฒนาด้วยนะครับ
ครับเทินพาณิชย์ เราอยู่ทางรถ
พิการประจำปี 2515 ด้วยดีมาโดยตลอดนะครับ และท่านก็ยังจะได้เมตตาสนับสนุนนะครับในทุกๆปีเลยนะครับ เชิญนะครับ คุณประภาคุณทิพย์คุณอริสาเอ็ดเวิร์ดนะครับ และคุณหนูเพียรกงซุยขึ้นมาทีละ3ท่านได้เลยนะครับ อ๋อนะครับ คุณหนูเพียรนะครับ คุณหนูเพียรนะครับ ไม่สะดวกขึ้นเวทีนะครับ ขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวรับภายหลังกับท่านประธานนะครับ ในเต็นท์ได้นะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ นี่คือในส่วนของหน่วยงานนะครับ บุคคลนะครับ ในส่วนของชื่อบุคคลนะครับ ที่ได้สนับสนุนงานคนพิการนะครับ มาโดยตลอดนะครับ ลำดับต่อไปนะครับ จะเป็นการมอบเกียรติบัตรนะครับ ขอบคุณให้กับหน่วยงานนะครับ องค์กรดีเด่นในการช่วยเหลืองานคนพิการประจำปี 2565 นะครับผู้แทนหน่วยงานนะครับ หรือผู้ที่รับมอบนะครับ เรียนเชิญท่านนะครับ ด้านข้างเวทีได้เลยนะครับ หน่วยงานแรกนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุดรธานีบนเวทีครับ หน่วยงานลำดับต่อไปนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับ ผู้แทนหน่วยงานพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอุดรธานีนะครับ บนเวทีเลยนะครับ
สาธุ สาธุไปนำกันครับผม
นะฮะเรียนเชิญขึ้นเวทีก่อนนะครับเรียนเชิญขึ้นเวทีก่อนเลยนะครับ
แม่ครูก็ได้เดินทางมา
ลำดับต่อไปนะครับเรียนเชิญนะครับ ผู้แทนของธนาคารกรุงไทยจำกัดนะครับ มหาชนสำนักงานเขตอุดรธานีบนเวทีครับ เรียนเชิญนะครับสำนักงานจัดหางานจังหวัดอุดรธานีบนเวทีครับเรียนเชิญสำนักงานทรัพยากรน้ำบาดาลเขต10อุดรธานีบนเวทีด้วยนะครับเรียนเชิญนะครับมูลนิธิพันธกิจเพื่อการพัฒนานะครับ ธนาคารออมสินภาค10นะครับอบจอุดรธานีนะครับสำนักงานสรรพากรภาค10โรงพยาบาลอุดรธานีนะครับ บริษัทศรีรุ่งระวีจำกัดนะครับเรียนเชิญนะครับอบตสามพร้าวนะครับเรียนเชิญมูลนิธิรูมามาสเตอร์ด้วยนะครับเรียนเชิญบริษัทอึ้งเซ้งเฮงจำกัด 1994 นะครับเรียนเชิญผู้แทนหอการค้าจังหวัดอุดรธานีนะครับเรียนเชิญนะครับบริษัท TOA Performance Coating Corporation จำกัดด้วยนะครับเรียนเชิญบริษัทแมทเทิลกรุงเทพจำกัดนะครับเรียนเชิญผู้แทนบริษัทอุดรพลาซ่าจำกัดบนเวทีด้วยนะครับ
หนึ่งบรรยากาศนำกันครับพี่น้อง FC ครับผมครับ สาธุสาธุไปนำกันครับผม บรรยากาศดีนะครับมาเมื่อนี้ครับเนาะ
นะครับเรียนเชิญนะครับผู้แทนนะครับจากโรงพยาบาลอุดรธานีนะโรงพยาบาลอุดรธานีนะครับท่านทันตแพทย์สุปานีเอี่ยมรักษานะครับแล้วก็ในนามของดรซีซีเดนทัลคลินิกนะครับตรงข้ามพิพิธภัณฑ์เมืองอุดรธานีด้วยนะครับแต่ขออนุญาตเรียนเชิญนะครับท่านประธานนะครับได้มอบเกียรติบัตรขอบคุณนะครับตามลำดับดังนี้นะครับในส่วนเกียรติบัตรนะครับหากมีการสลับกันเดี๋ยวท่านแลกเปลี่ยนกันกับเจ้าหน้าที่ด้านข้างเวทีได้นะครับหน่วยงานแรกนะครับขอบคุณนะครับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุดรธานีครับลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญนะครับสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอุดรธานีครับ นะครับ รับก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนทีหลังนะครับ <laughs> นะฮะ ถ้าไม่ตรงนะครับ หรือว่าถ้าจะรับไปที่ระลึกเลยก็ได้เลยนะฮะ เรียนเชิญนะครับ สำนักงานจัดหางานจังหวัดอุดรธานีครับ ผู้แทนนะครับ
ครับ
หน่วยงานองค์กรลำดับถัดไปนะครับ เรียนเชิญสำนักงานทรัพยากรน้ำบาดาลเขต 10 อุดรธานีครับ
หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม
เรียนเชิญลำดับต่อไปนะครับ เรียนเชิญมูลนิธิพันธกิจเพื่อการพัฒนาครับ
เบิ่งบรรยากาศไปนำกันครับผม ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ
ลำดับต่อไปนะครับ เรียนเชิญนะครับ ธนาคารออมสินภาค 10 ครับ
สวัสดีครับ